สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ ปูจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูกระต่ายของปูนะคะ ที่ปูซื้อมานะคะ ว่าปูทำกรงให้เขาในลักษณะแบบไหนนะคะ แล้วปูก็มาทำความสะอาดขี้กระต่ายนะคะ โดยที่ว่าปูจะมีอุปกรณ์ โดยที่ปูใส่ถุงมือนี่นะคะ ถุงมือ แล้วก็เดี๋ยวปูจะพาไปดูนะคะ ว่าตรงกรงของปูมีอุปกรณ์อะไรที่ใช้เก็บและทำความสะอาดขี้กระต่ายนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ของปูก็จะมีอุปกรณ์ในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือตะแกรงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นที่ตักนะคะ ตักอึของกระต่ายนะคะ โดยที่ว่าปูจะมี คลาสเคลในลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะลองสาธิตให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนที่ปูเก็บอึกระต่ายนะก็คือปูตอนนี้ปูทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ปูจะสาธิต ว่าลักษณะ ตอนที่ปูเก็บปูทำแบบไหนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เพื่อนๆปูใช้ตะแกรงอันนี้นะคะ ตัก อึกระต่ายนะคะ แล้วปูก็จะร่อนเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็สมมุติถ้าเกิดมันมันมีอยู่ตรงข้างๆขอบอย่างนี้นะคะปูก็จะใช้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัก แบบนี้นะคะเพื่อนๆ พอตักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูก็จะร่อนค่ะร่อนแบบนี้นะคะ ถ้ามี ขี้กระต่าย นะคะ มันก็จะติดอยู่ในตะแกรงนี้นะคะ แล้วก็เศษอ่า คลาสเคก็จะร่วงลงไปในกระบะนะคะ พอปูได้อึกระต่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูก็จะมีถังขยะแบบนี้ไว้ใบหนึ่งนะคะ แล้วปูก็จะตักเขาทิ้งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็คือจะเป็นการทำความสะอาด อ่า ขี้กระต่ายนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ถังขยะของปูหนึ่งใบ แล้วก็มีตะแกรงนะคะ แล้วก็รวมไปถึง คลัตเคลนะคะ เพื่อนๆ อุปกรณ์ของปูนะคะ เราเลี้ยงแบบบ้านๆนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีน้ำให้เขาดื่มนะคะ เพราะกระต่ายตัวผู้ตัวนี้ปูจะเอามาผสมพันธุ์กับ กระต่ายตัวเมียของปูที่อยู่ในบ้านนะคะ ตอนนี้ปูแยกกรงเขาครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเกิดเขา humping กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเมียจะไม่อยากให้ตัวผู้ humping อีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็จะกัดกันค่ะ แล้วปูก็จะมีอาหารนะคะ เพื่อนๆ ในลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ถ้วยอาหารหนึ่ง ถ้วยแล้วก็ ถ้วยน้ำหนึ่งหนึ่งใบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าปูอ่ะให้เขากินน้ำแบบเดิมนะคะ ที่เจ้าของเดิมเขาเอา ให้กระต่ายเจ้าบราวนี่กินก็คือใส่ถ้วยนะคะ แต่ก็คือต่อไปปูจะให้เขาหัดดื่มน้ำจากขวดนั้นนะคะ เพื่อนๆที่ปูแขวนไว้ตรงขอบกรงนะคะ ให้เขาดูดเอานะคะ เพราะว่าเขาจะได้ดื่มน้ำที่สะอาดนะคะ ไม่มีขี้ผงลงไปในถ้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าบางทีก็คือว่าขี้ผงนะคะ เศษเศษผงนะคะมันจะลงไปในน้ำนะคะ เพื่อนๆ ปูจะพยายามเปลี่ยนให้เขาเอ่อสองวันเปลี่ยนทีนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ปูก็ให้เขากินแบบที่เจ้าของเดิมเขาเคยให้กินนะคะ แล้วก็อาหารปกติเจ้าของเขาจะไม่ให้อาหารตลอด แต่ปูกลัวเขาจะอดค่ะ ปูก็เลยใส่อาหารไว้ อ่า นิดๆหน่อยๆนะคะ คือฟีดเขาว่าเขาจะได้ไม่อดค่ะเพื่อนๆ ปูไม่อยากให้สัตว์เลี้ยงปูอดอาหาร เดี๋ยวปูจะให้ดูเขานะคะ เพื่อนๆคะ นี่เจ้าบราวนี่ของปูนะคะ ปูทำกรงให้เขาก็คือว่าปูจะให้เขามีบริเวณที่วิ่งเล่นนะคะ ก็คือว่าจะเอากรงนะคะ กรงของเขานะคะ ที่ปูซื้อมานะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในกรงใหญ่ของปูนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้มีพื้นที่วิ่งนะคะ บราวนี่ นี่ก็คือตัวผู้พ่อพันธุ์ของปูนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ปูจะเอากรงของเขานะคะ เปิดประตูให้เขาได้วิ่งออกมาเล่นนะคะ โดยมีบริเวณรอบๆกรงใหญ่นะคะ ให้เขาวิ่งเล่นได้อีกนะคะ คือเราจะไม่ปิดเขานะคะ ปูจะให้เขาวิ่งอิสระนะคะ โดยที่ให้เขาอยู่ในคอกของเขานะคะ ปกติฟาร์มเขาจะมีแค่กรงเล็กนะคะ เพื่อนๆ กรงอันนี้ค่ะ กรงอันนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะปิดประตูตลอดนะคะ แต่ของปูจะเปิดกรงให้เขานะคะ แล้วก็มีฟางให้เขานะคะ ให้เขาอบอุ่นนะคะ แล้วก็จะมีบริเวณรอบๆนะคะ เหมือนทำบ้านให้เขาค่ะ เพียงแต่ว่าไม่มีหลังคาบ้านนะคะ มีแต่ตัวบ้านให้เขาดูให้เขาอยู่นะคะ แล้วก็มีบ้านหลัง มีห้องน้อยๆให้เขาอยู่ตรงกลางนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะเหงานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เข้าไปหาเจ้าแบมบูค่ะเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเจ้าแบมบู เดี๋ยวประมาณอีกวันสองวันปูจะให้เขาเข้าไปหากันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ปูจับเขามาหากันแล้วแบมบู fighting ค่ะ เหมือนว่าแบมบูเขาจะยังเหนื่อยอยู่นะคะ บราวนี่ นี่นะคะเพื่อนๆ เจ้าบราวนี่ของปู อือหือเฉียทูสิลูกเฉียทูเฉียทูนะคะเฉียทูไปปล่อยสิลูก ไฮเสียไฮสวัสดีครับทุกๆท่านเพื่อนๆคะนี่นะคะ เจ้าบราวนี่ของปูค่ะ ปูใส่เสื้อผ้าแบบนี้นะคะ เพราะว่าขนมันจะได้ไม่ติดกับเสื้อปูนะคะ ขนกระต่ายจะได้ไม่ติดกับเสื้อปูนะคะ คือเราใส่เสื้อกันฝน เพราะว่าเสื้อกันฝนนี่ก็คือว่ามันจะช่วยให้ขนกระต่ายลื่นนะคะ นี่ค่ะ ตุ๊กตาน้อยของปูค่ะ พ่อพันธุ์ของปูนะคะเนี่ย เขาชื่อบราวนี่ เอเอบราวนี่ เจ้าบราวนี่ตุ๊กตาน้อยของฉัน เพื่อนๆคะเรามีสัตว์ อันธพาล มานะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดูอันธพาลค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันธพาลค่ะ อันธพาลประจำบ้านนะคะ เขามาแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เคนปล่อยเขาออกมาจากกรงแล้วก็เคนก็ เข้าบ้านไปแล้วนะคะ เคน เคนกินข้าวกลางวันแล้วเคนก็หลับแล้วก็ลืมไปว่าตัวเอง เปิดกรงให้กับห่านนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ ดูความโหดร้ายของเขานะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะทำการปิดบ้านและปิดประตูตรงนี้นะคะ ปูขออนุญาตนะคะ ปูต้องปิดค่ะ เดี๋ยวเมื่อนั้นเขาจะมาแหกปูค่ะ และนี่เป็นภาพของ แบมบูกับ เจ้าบราวนี่วันแรกที่แบมบูกับเจ้าบราวนี่เจอกันนะคะ แบมบูจะเล่นกับเจ้าบราวนี่ ด้วยดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากวันแรกที่ เขาเจอกันนะคะ เขารักกันค่ะ แล้วพอวันที่สองนะคะ เขาอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าแบมบู กับบราวนี่จะ fighting กันเล็กน้อยนะคะ ปูเลยต้องจับเจ้าบราวนี่ไปอยู่ที่ ในกระดาษนะคะ แล้วปูก็ทำกรงให้เจ้าบราวนี่ใหม่ในกระดาษนะคะ เพื่อนๆที่อย่างที่ปูโชว์เพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นภาพที่สวยงาม ในวันแรกที่แบมบูเจอเจ้าบราวนี่นะคะ เดี๋ยวรออีกประมาณสักวันสองวันปูก็จะจับเจ้าบราวนี่เข้ามาหาแบมบูในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปูจะลองทำแบบนี้สัก สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเขาเจอกันทุกวันนี่แบมบูกับบราวนี่จะ fighting กันนะคะ จะต่อสู้กันจะกัดกันค่ะ ปูกลัวว่ากระต่ายของปูจะเจ็บตัวทั้งสอง ทั้งสองตัวนะคะ ปูก็เลยต้องจับแยกเขา เจ้าแบมบูอยู่ในบ้าน ส่วนเจ้า บราวนี่จะอยู่ข้างนอกบ้านนะคะ เราดูภาพน่ารักน่ารักไปก่อนนะคะวัน ที่เขาอยู่ด้วยกันนะคะ และคลิปนี้ปูก็จะต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวปูจะพยายามถ่ายแบมบูกับบราวนี่ ให้เพื่อนๆได้ดู ไปได้เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ส่วนคลิปนี้ปูก็จะจบคลิปไว้กับภาพสวยๆของบราวนี่กับแบมบูนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ยังไงปูก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ และเพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม คอยเป็นกำลังใจให้ปูนะคะขอขอบคุณมากๆค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้เราต้องบายบายแล้วค่ะเพื่อนๆ บายบายนะคะเพื่อนๆ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.